อืม มีขันอยู่ฝั่งนึงครับ อืม ใกล้ๆครับ สันก็กรุกกรุกรุก อืมขันชัดเจ๋วเลยครับ ไป แต้มแรกไอ้แก้วมังกรครับเช้านี้ สองกุ๊กแกมนะครับ โอ้โหเสียง ขันเนี่ยยังเพราะเลยครับ กุ๊กรูนะครับ มาดูกันชัดๆครับ แต้มแรกแหกมาเดี๋ยวปลดมาให้ดูครับผม ดูจะมีอะไรดีไหม นกขึ้นใหม่หรือเปล่านะ มาไม่ค่อยเจอนะตรงเนี้ย วันนี้มาเจอครับ เฮ้ย ว้าวปีกแก้วครับนี่ไง เฮ้ยได้ของดีครับ สวยสวยแล้วแบบนี้ ไอ้นกเลี้ยงอีกแล้วเนี่ยไง อืม ว่ามันขันเพาะจังเลย แก้วข้างล่างไม่มีครับ กระหม่อมวะ หม่อมไม่มีครับ ตัวผู้หรือตัวเมีย นั่นตับเลยครับตัวผู้ครับ เฮ้ย นกทายคนหรือนกใครปล่อยหรือเปล่านะเนี่ย เฮ้ย มันเหมือน เฮ้ยนกใครปล่อยหรือเปล่าครับ ดูสิ หางหักมาเลยครับ อืม เอาละถ้าปล่อยก็ขึ้นไว้แล้วครับแบบเนี้ย โอเคครับมาแล้วครับในของดีครับ ไปไปไปกันต่อครับผม